เอาละครับ สวัสดีครับผม ผม Ake FreeDoM นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Into the Dead Our Darkest Days ตัวนี้ก็ยังเป็นตัว demo อยู่นะครับ วันนี้ผมจะมาลองอีกคู่หนึ่งซึ่งผมเล่นไปนิดนึงแล้วเพื่อที่ว่าจะไม่ได้จะได้แบบไม่ไม่ไม่เริ่มเกมไกลเกินไปครับผม วันนี้ผมเล่นเป็นคู่นี้อยู่นะครับ ไปดูกันเลยดีกว่า คู่นี้ครับผมไหนว่า Leo กับ Darrel หรือผมเรียกว่า Darrel แล้วกันเนี่ย Darrel Darrel <laughs> ตัวอ้วนเนี่ย <laughs> จาก The Walking Dead ไปเนี่ย คือผมไปรับตัวละครคนนี้มาแล้วผมลาฮูอ่ะเนี่ยคนนี้ผมไปรับมาแล้ว เพราะว่าผมต้องการที่แบบว่า คือสองตัวเนี้ยตัวละคร Leo กับ Darrel เนี่ย คือ Darrel อ่ะเขามีความสามารถที่ดีคือ มันกินอะไรก็ได้อ่ะ แล้วก็โอกาสที่ท้องเสียน้อยไงแล้วก็เวลาสร้างอาวุธอ่ะ พวกอาวุธระยะประชิดอ่ะเขาใช้อะไหล่น้อยลงเว้ยเนี่ยเนี่ยเวลาเขาสร้างพวกประเภท weapon อ่ะเนี่ยพวกเนี้ย สังเกตดู เฟืองเขาใช้แค่อันเดียวเองเห็นป่ะ เขาใช้เฟืองแค่อันเดียวนะเนี่ยเฟืองหนึ่งอันดูเวลาของเอา Leo มามาสร้างนะไอ้ลาหูก็ได้อะ เวลาของเอาตัวอื่นมาสร้างนะ เห็นป่ะ ใช้เฟืองสองอัน นี่ใช้อันเดียวมันอยู่แล้วไงแต่มีดอะใช้สองอันซึ่ง Darrel ครับผมใช้แค่อันเดียวแล้วเล่นแล้วใช้มีดอะนี่ดูเด่นว่าใช้อันเดียวเอง แล้วคิดดูถ้าโหถ้า Darrel เป็นคู่กับเพนนีนะผมว่าแม่งใช้มีดมันน่าดูอะ <laughs> แล้วก็ครับ Leo ครับผมเป็นประเภทแบบสายถึกครับผมเดี๋ยวให้ดู skill นี่ skill เนี่ยเขาจะถึกหน่อยครับผมเวลาต่อสู้ในระยะใกล้แล้วดูมันจับคู่กับไอเนี่ย Darrel อ่ะก็คือเนี่ยครับ เวลาเราใช้ประเภทไอพอนประเภทแบบระยะประชิด melee อ่ะมันจะ เพิ่ม damage ครับผมเนี่ยก็คือสองคนในคู่กันได้ครับแต่ข้อข้อเสียคือมันจะหิวง่ายครับ ส่วน Darrel มันกินอะไรก็ได้ครับเพราะเหล็กอ่ะเออแล้วก็เนี่ยมีความสามารถในการสร้างอาวุธระยะใกล้ครับผม melee weapon ป่ะแต่ข้อเสียคืออย่าให้มันทำอาหารเด็ดขาดนะถ้ามันทำอาหารนะผมบอกเลยโอกาสที่เพื่อนเรากินไปแล้วท้องเสียสูงมากครับผมผมลองมาแล้ว <laughs> เพราะงั้นผมเลยเอาดาลาฮูนี่แหละตัวที่แบบไม่ค่อยมีอะไรดีอ่ะเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรดีเท่าไหร่เป็นเป็นนักเคมีครับผมเนี่ย คือต้องกินอาหารสุกด้วยไงประเด็นน่ะไม่งั้นมันท้องเสียผมเนี่ยแล้วก็ ให้ลาฮูเป็นคนทำอาหารไป ผมตอนนี้เป้าหมายของผมผมผมคือผมอยากยึดร้านเกมมาเป็นบ้านให้ได้ครับผมไม่รู้ว่าวันนี้ภารกิจเราจะเสร็จหรือเปล่านะพอร้านเกมแม่งมืดมากครับผมผมยังไปเอาเป็นบ้านไม่ได้เลยอ่ะผมไปร้านเกมเลยดีกว่าทีเดียวในเวลาลุยครับผม ลุย เอาดิวะ ดึกก็ดึก เป็นไงเป็นกัน ร้านเกมแม่งมืดมาก วันนี้ผมจะจัดการแม่งให้หมดป้อมเลยร้านเกมเนี่ย Hells เนี่ยอาวุธกูเพียบวันนี้กูบอกเลยพร้อมลุยเพราะว่ามันมืดมากครับมันมองไม่อะไรไม่เห็นเลยต่อให้เป็นตอนเช้าเหอะตอนนี้มันยังเห็นอยู่ครับ นี่ดูนะ ทางใน Zombie แม่งอยู่ ผมจะเดี๋ยวไฟฟ้าได้มีไงผมไม่เคยยึดป้อมนี้ได้เลยผมจะลองดูว่ายึดยึดไหวหรือเปล่า แม่งมืดชิบเป่ง เนี่ยมืดมาก แม่ง มืดจริงๆ มา มาได้เฮ้ย มาเร็ว กูเรียกแล้ว มาเอาดิเฮ้ย เอาดิเฮ้ย มาเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอมาดิ เอาดิมาวันนี้กูพร้อมลุยบอกเลยกูพร้อมบวกนะมึงกู พร้อมบวกมาเลย กูพร้อมบวกมาเลย พร้อมบวกมาก กันไกลก็มาครับ ลีโอลุยต่อ หัวกี่ตัววะเนี่ยชิบหาย อย่าบอกนะมึงใช่หมดเลยที่นอนอยู่เนี่ย ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่แต่ขยะดีกว่า มีอีกเปล่ามีอีกเปล่า มาเด้ พร้อมลุยพร้อมลุย มืดชิบหายเลย วันนี้กูบอกเลยกูจะยึด กูจะยึด มีตัว สองตัวได้วะ เฮ้ยมาเด้ มาเด้กูพร้อมลุย มึงมาเด้เอาแล้วกูตีไม่ติดวะตีไม่ติดวะตีไม่ติดวะฮะฮะฮะ วันนี้กูบอกเลยกูจะเคลียร์ไม่หมด ลีโอแม่งเหลือเลือดน้อยละ หมดยังหมดยัง มีตัวนอนแถวนี้ใช่ไหม หมดยัง สำรวจแป๊บหนึ่ง นี่ไงเจอนอนอยู่ สองตัว แม่งเยอะชิบเป่ง มาแล้วเปิด ไปแล้วเว้ย วู้ เปิดไฟเรียบร้อย ยึดได้วะ อยากรู้ ยังยึดไม่ได้ครับผมยังไม่เสร็จสมบูรณ์ Medium Zombie Destiny โห medium เลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวเรารักษาลีโอนิดนึง ลีโอเริ่มหิวแล้วอ่ะมาเลยให้เนื้อให้เนื้ออ่า รักษาด้วยปั๊บนี่พักก่อนดีกว่านะพักก่อนดีกว่า <laughs> เดี๋ยวค่อยลุย สร้างที่นอนได้ว่ะแต่ผมไม่อยากสร้างอะไรแล้วว่ะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมก็ต้องย้ายไปอยู่แล้วอ่ะ ผมไม่สร้างดีกว่า ไหนก็ว่างแล้วปล่อยทิ้งไปแล้วกัน ว่างกันเหลือเกินปล่อยให้ลีโอลุยคนเดียว ไอ้พวกนี้นี่เฮ้ย มาลีโอ เรามันสายลุยเว้ย เต็มที่เลยเพื่อนเอาให้จุกๆไป นายใช้กำลังเยอะเรารู้ เฮ้ยลีโอเราพร้อมครับพร้อมบวกสมชื่อลีโอ นี่ครับสต็อปอันนี้ได้เลย medium Zombie ไป Zombie แม่งเยอะลุยครับ สายลุยนี่มีอะไรกูใส่ให้หมด อ่า ลุยตอนคืนนี่แหละเพราะเราเปิดไฟไปแล้วไม่กลัว Zombie มันเยอะครับ เราเปิดไฟเรียบร้อย นี่กลายเป็นที่สถานที่สว่างแล้วตอนนี้ครับผมไม่เคยเล่นถึงเปิดสว่างได้เลยนะเพราะปกติผมเล่นสายครับสาย stealth ไงแล้ว stealth แม่งยากตรงเนี้ย Zombie มันเยอะ คือตอนนี้เราพร้อมแล้วครับผมไฟเฟยมีแล้วสว่างแล้ว ชิบหาย ผมเก็บเงียบดีกว่า เหี้ยไฟมันก็ใช่ว่าจะดีเนี่ยไฟมันดิสโก้เลย อืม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 เสียบไป เก็บเงียบหนึ่ง มันเยอะเหลือเกินวะชิบหายเอ้ยสองตัวติดเลยเหรอวะ มึงมันมันเต้นอะไรตรงนี้เต้นอะไรตรงนี้เต้นตรงนี้เต้นทำไมจะแตกอยู่แล้ว ได้อีกครั้งหนึ่ง โอ้โห สุดๆลีโอกู สายลุยสายลุยนี่ข้างบนเราเก็บไป ข้างบนเราเก็บไปเรียบร้อยแล้วนะ แต่เรา ต้องต้องระวังนะเผื่อมีพวกหลงหลง มันก็ไม่มีอะไรให้เก็บแล้วเนาะ เนี่ยตัวนอนๆผมไม่ผมไม่ค่อยมั่นใจเลย เดี๋ยวไปเคลียร์ Zombie หมดก่อน จะได้ยึด ยึดบ้าน โหถ้าได้ที่นี่ผมว่าต้องมีอะไรดีๆเยอะแน่เลยว่ะเพราะมันใหญ่มากเลยนะเว้ย ไอ้บ้านหลังเนี้ย วู้ ไปพวกนอนๆนี่ก็ไม่ไว้ใจเลย เบาๆสิวะ เฮ้ยมีของว่ะ อุ้ยอะไรอะ camera cam โอ้ยมีกล้องวงจรปิดด้วยหรือได้โอ้โหได้เฟืองอีกสามอันคุ้มค่าแหละสามท่อนไม้กู บอกเลยสายลุยครับตอนนี้บอกเลยว่าสายลุย อะไรอีกอ่ะ อุ้ย อุ้ยของเต็ม ผ้าไม่เอาละผ้าเยอะเอาสายไฟไปดีกว่า เสียงอะไรวะตุบตับตุบตับแถวนี้ เนี่ยไอเนี่ยไม่ตายแน่ ผ้าเป็นอะไรวะ ชิบหายเอ้ยกูปิดก่อน ปิดก่อน ตายยังเนี่ยมึงอ่ะกูว่ามันยังไม่ตายหรอกชูรู้เลย นั่นไงมีตัวครับ แล้วไฟแม่งก็เดี๋ยวติดเดี๋ยวดับ ไอตัวนอนอยู่ดิไม่ไว้ใจเลยบอกเลยมาแล้ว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  มาเลยมาเลยเดี๋ยวกูเก็บเงียบกูบอกเลย นี่ไงกรรไกรแม่งดีอย่างนี้แหละ ชอบตรงนี้แหละเก็บเงียบดีครับเพราะไอตัวข้างหลังก็ไม่ไม่ตื่นไง ได้ยินเสียงเท้า เฮ้ยอะไรอะชะแลง ชะแลงเหรอ อู้ใช้มันเป็นบอลกันดีกว่า มีก็วะ มีก็วะ ภาพผมมันสั่นๆว่ะเหมือนกับแผ่นดินไหวอะไรสักอย่างแต่ไม่ใช่หรอกมันเหมือนกับนี่มากกว่า เสียงอะไรวะ อะไรเอ๊ะเบาะแส จบแล้วเหรอยังนี่หว่ามีชั้นบนอีก อันนี้คือกลับใช่ป่ะแต่เรายังไม่กลับครับผมจะเคลียร์ให้หมด อ่า เสียงอะไรวะ ข้างบนตัวหนึ่งข้างล่างตัวหนึ่ง ข้างบนก่อนแล้วกันเว้ย มา มาพร้อมบวกบอกเลย มองทำไมวะมองทำไมวะมองทำไมวะ มองทำไมวะมองทำไมวะไม้แตกแล้วไงวะ อาวุธกูพร้อมบอกเลยวิแรงกันนะเนี่ยแฉลงเนี่ย เก็บไปก่อนแฉลงแรงเว้ย กลัวที่ไหนน่ะอาวุธกูพร้อมมือบอกเลยวันเนี้ย บอกแล้วว่าผมจะยึดร้านเกมนี่ครับที่ปั่นกระแสไฟฟ้า ไม่มีตัวไปได้ ตีหัวแตกกว่าดาริโออ่ะ สายลุย ปิดตัวแป๊บหนึ่ง ตอนต้องมีของให้เก็บแน่ๆ ไม่มีเลยเหรอ เฮ้ยนี่อันนี้มันเหมือนเหมือนในฉากไตเติ้ลเลยว่ะที่แบบมีห้องสำนักงานอะไรสักอย่างอ่ะ เฮ้ยนั่นมันให้กูทำอะไรตรงนี้เนี่ย ผมว่าห้องนี้ต้องมีอะไรตอนเรายึดเราตอนตอนเรายึดได้อ่ะ มีตู้เซฟด้วยว่ะ พลิกล็อกกูออกมาพอดีเลย ปึ๊บโอ้โหกระสุนหกเม็ด เช็ดเม็ด ของเต็ม เก็บ ผมว่า อันนี้เรามีเยอะแล้วไปเอาไป อ่าอันนี้ก็เยอะแล้วสายไฟเสียดายว่ะกระสุนแม่งเยอะแต่กระสุนจะทับใช้ เฮ้ยยาเอายามาดีกว่า จัดแม่งหกนัดเลย ไอ้กล้องเนี่ยต้องมีอะไรสำคัญแน่เลยในอนาคต ตอนนี้มันตัว demo ไงผมก็ไม่รู้ว่ามีอะไรมั่งไง เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน สำคัญคืออาวุธครับ ตอนนี้ผมบอกเลยสำคัญคืออาวุธ <laughs> อาวุธผมพร้อมบวกมาก แต่ไปชั้นล่างก่อนไอ้ตัวเมื่อกี้อยู่ชั้นล่าง จัดแม่งเลย บอกแล้ววันนี้เราจะยึดคาเฟ่ เฮ้ยยุงล่างตัวหนึ่ง น้องไงวะพร้อมลุยปะล่ะพร้อมลุยปะล่ะ พร้อมเลยเปล่าพร้อมเลยเปล่าพร้อมเลยเปล่าฮะพร้อมเลยเปล่า เฮ้ยสองตัวเลยเหรอมาดิมาดิมาดิมาเอ้ยมาเอ้ยอย่าลุมอย่าลุมมึงลุมหัว เฮ้ยนะไหวไหม ลุมหัว อาวุธกูโหดนะเว้ยมึงลุมหมอลุมหมอกูบอกแล้วกูจะเคลียร์ร้านเกมวันนี้อืมอืมมันไส้ไปเลย ดีนะไม่ติดเชื้อชิบหายเกือบติดเชื้อไปเลยหมด กูบอกเลยว่าหมด หมดแน่นอนครับสภาพนี้ โอ้มีเนื้อด้วยของเยอะ โอ้โห กดใช้ได้ไหมเนี่ยอยากรู้จังเลย มันทิ้งเหรอวะ โอ้โหเอาเนื้อไปดีกว่า อันนี้มันน้ำตาล เอาเนื้อไปดีกว่า <laughs> โหของเยอะอย่างนี้ สบายกูแล้ว หมดยากแน่นอนครับ มาอีกรอบหนึ่งก็ได้เนี่ยถ้าหมดแล้วอ่ะ ยังไม่หมดว่ะยังไม่หมดแต่ผมบอกเลยมึงหันหลังเนี้ยใส่กูแน่นอนครับ ดอกเดียวรู้เรื่องไงเฮ้ยนี่มันโต๊ะคราฟแน่เลยเนี่ย พยาบาลแจ่มสุดสุด เอาแล้วเราเปิดแล้ว barricade หมดหรือยัง หมดแล้วสภาพเนี่ยโอ้กูยึดร้านเกมได้แล้วเว้ยนี่มันโต๊ะ craft นี่หว่านี่มันห้อง craft เชิด มีห้องน้ำพร้อมอย่างดีอ่ะถ้าได้ที่นี่มา แต่ประตูพังเยอะนะ <laughs> หมดแล้วเด้อ่าหมด โหอาวุธแม่งโคตร อาวุธคุ้มค่ามากอ่ะ ครับ shelter กินเบียร์ไปเลยฉลองครับลีโอเป้าหมายเรานี้วันนี้เราเรียบร้อยแล้วเป้าหมายเรา ได้เร็วไปลุยหน่อยวันนี้ยึดได้แล้วเรียบร้อยครับ bomb shelter ผมยังไม่ไป ผมยังไม่ยึดเอาแค่นี้ก่อนเพราะว่าถ้าเรายึดปุ๊บไอ้ของที่เรา เก็บไว้บางอันมันหายไปเลยไงไอ้ของที่เราทิ้งไว้บางอันมันหายไปเลย นี่ครับวันนี้เรามาตอนเช้าบ้างครับผมโอ้โหยึดร้านเกมครับผมกันซี่โซน ไม่ต้องห่วงแล้ว Zombie หมดบ้านบอกเลยเจอลีโอตบหมดอะ คู่หูใสลุยครับให้ดูดิ barricade อย่างดีผมบอกเลย กระเป๋ามีของหมดแล้ว เอาเซ่บอกเลยพร้อมอ่ะ ไม่น่ามีแหละแม่บ้านเก็บศพหมดแล้ว นี่ของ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  ไม่เก็บไปหมดแล้วจะมีหลงปะวะ ไม่น่ามีตกหล่นแล้วมั้งนี่ของ เก็บ วู้ แถวนี้ไม่มี Zombie ในข้างนอกดูดิโล่งเลย ไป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  Darrel โอ้ไอ Zombie ตัวนี้เจอเราตบตอนแรกอะวะเนี่ยที่นอนแม่งพร้อมเลยตรงเนี้ย มาเก็บของตกหล่นครับผมมาเก็บของตกหล่นครับ นี่ มาเก็บให้หมดเอาให้คุ้มค่าทีเดียวแหมเรียบร้อยไอ้ต้องคืนแล้วก็ move shelter มาที่นี่ครับเปลี่ยนที่ Zombie มึงก็แรงเยอะเหลือเกินนะ ประตูลงประตูเหล็กมึงไม่เว้นเลยนะน้ำครับโอเค เรียบร้อยครับ Darrel ไปกลับบ้าน โอ้โหแม่งโคตรมืดต้องมาเปิดไฟตรงนี้นี่เอง โอเคกลับ ไม่มีอะไรแล้ว เรียบร้อยเคลียร์ได้เวลาย้ายบ้าน โอ้โหไปเลยไม่ต้องรอแล้ว ย้ายบ้านเลย Move shelter นี่ครับ อ้าวจบแล้วเหรอโอ้โหสายยึดบ้านได้ อยากจะเห็นทั้งในเหลือเกินเป็นยังไงบ้านหลังนี้ไม่ไม่กูดูหน่อยวะโอ้โหแล้วออกไปได้ด้วยประเด็นนะออกเมนูเลย ดูดิไอ้นี่เฮ้ย Darrel มีมีโดนกัดที่แขนว่ะแสดงว่าถ้าเกิดตามเนื้อเรื่องไม่น่าจะรอดนะเนี่ยดูดิถ้าไม่มียานะโอเคครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเนื่องจากว่ามันสุดได้แค่นี้ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าใครอยากเล่นสายลุยแบบผมนี่ก็สามารถเลือก Leo กับ Darrel ได้เลยคู่นี้ถ้ามีถ้า Leo แม่งมีอาวุธนี่ผมบอกเลยโคตรโหดลุยชิบหายเลยโอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกด Like กด sub ล่ะ